สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่เนม
พี่แบ๊ก
พี่มีนค่ะ
พวกเรา
สามเกลอรู้คุณค่าอาขยานสืบสานภาษาไทยค่ะ
วันนี้ก็จะมาให้ความรู้น้องๆเกี่ยวกับบทอาขยานนะคะ จากโครงงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่อง
รู้คุณค่าอาขยานสืบสานภาษาไทย
จากโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวัน เทศบาลเมืองแพร่จังหวัดแพร่ค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ เพื่อวิเคราะห์คุณค่าที่ปรากฏในบทอาขยานบทหลัก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบสาม บทค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมายของบทอาขยานกันก่อนค่ะ อาขยานตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ให้ความหมายไว้ว่า เป็นบทท่องจำ การเล่า การบอกค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้บทอาขยานต่างๆนะคะ พี่มีความลับจะมาบอก
ความลับอะไรอะ
บทอาขยานให้คุณค่าตั้งหลายด้านเลยนะคะ ด้านที่หนึ่ง
ด้านที่หนึ่งคุณค่าทางด้านอารมณ์ค่ะ
ด้านที่สอง
ด้านที่สองคุณค่าทางด้านศีลธรรมค่ะ
ด้านที่สามคือคุณค่าด้านความรู้สติปัญญาค่ะ ด้านที่สี่
ด้านที่สี่คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ค่ะ
ด้านที่ห้า
คุณค่าทางด้านการเสริมสร้างจินตนาการค่ะ
และด้านที่หกคือคุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้าสู่บทอาขยานบทแรกกันเลยค่ะ
บทแรกของเราคือ
นิราศภูเขาทองค่ะ ผู้แต่งนะคะคือพระสุนทรโวหารหรือที่เรารู้จักกันในนามว่าสุนทรภู่ค่ะ
ที่มาของเรื่องนะคะ สุนทรภู่แต่งนิราศเรื่องนี้ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสันนิษฐานว่าราวพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อครั้งอุปสมบทและจำพรรษาอยู่ที่วัดราชบูรณะหรือวัดเลียบ และได้เดินทางไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองณวัดภูเขาทอง อันเป็นวัดโบราณในพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะสำหรับฉันทลักษณ์ที่ใช้ในการแต่งนะคะ คือกรนิราศหรือกรเพลงยาวค่ะ
ค่ะ เรามาเข้าสู่บทอาขยานบทนี้กันเลยค่ะ
มาถึงบางธรณีทวีโศก
ยามวิโยกอยากใจให้สะอื้น โอสุธานาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสนทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไรรังเรอยู่เอกา ถึงเกร็ดย่านบ้านมอนแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงกล่าวมวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้ห อนถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทย โอ้สามัญพันแปรไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิงทิ้งวิสัย นี่หรือจิตคิดหมายมีหลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่งอย่าพึงคิด ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา
ค่ะ เรามาเรียนรู้คุณค่าที่ปรากฏในบทอาขยานนิราศภูเขาทองกันเลยค่ะ
คุณค่าที่หนึ่งนะคะ คือคุณค่าทางด้านอารมณ์ค่ะ บทอาขยานนิราศภูเขาทอง ก่อให้เกิดความสะเทือนใจแก่ผู้อ่านในชะตาชีวิตที่พลิกผันของกวี จากสุขที่สุดกลายเป็นทุกข์ที่สุด ที่ได้บรรยายถึงความทุกข์โศก ถึงสภาพอันชีวิตอันแร้นแค้นของตนเองในขณะนั้น ดังว่า โอ้สุธาหนาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสนทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนหนามเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอกาค่ะ
ค่ะ และคุณค่าด้านที่สองคือคุณค่าด้านศีลธรรม บทอาขยานนิราศภูเขาทองได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการพูด ว่าสามารถดลบันดาลสภาพต่างๆ ให้เกิดขึ้นกับบุคคลได้ เช่น รัก สุข โศก โกรธ เกลียด หรือทำลาย คำพูดอาจสามารถเสริมบุคคลให้มีกำลังใจ ดังที่ผู้ประพันธ์กล่าวว่า หึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา
ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณค่าด้านความรู้สติปัญญาค่ะ บทอาขยานนิราศภูเขาทอง กวีกล่าวถึงสัจธรรมสำคัญอีกข้อหนึ่งคือ ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสิ่งค่ะ ดังว่า โอ้สามัญผันแปรไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิงทิ้งวิสัย นี่หรือจิตคิดหมายมีหลายใจ เหมือนที่จิตใครจะเป็นหนึ่งอย่าพึงคิดค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็คือคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ค่ะ บทอาขยานนิราศภูเขาทอง กวีได้สื่อความคิดอันละเอียดอ่อนและจิตใจสะเทือนไหวได้ง่าย ทำให้ผู้อ่านได้เข้าถึงความคิดรู้สึกของกวี นอกจากนี้ยังใช้ความ ใช้คำที่มีความหมายชัดกินใจ ใช้โวหารที่คมคาย อุปมาโวหาร เปรียบเทียบเปรียบเทียบตนเองในดังดังนกไร้รังที่ไม่มีที่อยู่อาศัยค่ะ ดังว่า ล้วนหนามเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอกาค่ะ ค่ะ และคุณค่าด้านสุดท้ายนะคะ ก็คือคุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมค่ะ บทอาขยานนิราศภูเขาทอง กล่าวถึงผู้หญิงไทยในสมัยก่อน มีการถอนไรผมรอบๆผมจุกออกให้ดูสวยงาม และแต่งผมโดยใช้เขม่าผสมกับน้ำหอมทำให้ผมมีสีดำมันวาว เรียกว่าการจับเขม่าค่ะ ดังว่า ถึงเกร็ดย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงกล้าวมวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอญถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทยค่ะ
ค่ะสำหรับคุณค่าที่ปรากฏในบทอาขยานนิราศภูเขาทองนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ กับพวกเรา
สามเกลอรู้คุณค่าอาขยานสืบสานภาษาไทยค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย